เงินน่ะ
ไม่คืนหรอก
มันคือการเอาเงินเนี้ยไปให้เขาตัดสัมพันธ์กับเราอย่างเป็นทางการ
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่มันในในความสัมพันธ์มันมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องอะ มิตรภาพมันจะมันจะหายไป ก็เลยไม่ให้ใครยืมตังค์เพราะว่ารักเพื่อน
อ๋
<chuckles>
เพราะฉะนั้นรักทุกคนไม่ต้องมายืมนะ
อ ไม่ต้องมายืมพี่ไดนะเป็นคนดีเป็นเหตุผลที่ดีและเป็นคนดีไม่ต้องมายืม
ใช่ เป็นเหตุผลที่ดี
เพื่อจะเอาเพื่อนมา
ใช่ ไม่ต้องยืม ถ้าฉันเห็นว่าเธอลำบากจริงๆ เดี๋ยวฉันให้เลย
โอเค
ในส่วนของวุ้นเส้น ได๋ให้กำลังใจวุ้นเส้นยังไงบ้างอะคะ
ก็แค่ก็แค่ช่วยแชร์ เพราะว่าเขาก็บอกว่าเออใครเป็นเพื่อนแบบช่วยแชร์ด้วยนะ
ค่ะ
เราก็เพิ่งเจอกันไงคะ ก็เลยแบบช่วยแชร์แล้วก็ช่วย support ช่วยให้กำลังใจ
อืม
ยังไม่ได้มีการแบบต่อสายหรือว่าทักไปหา
ไม่
ส่วนตัว
อย่างอย่างที่ไหนรู้จักพี่วุ้นเส้นเองพี่วุ้นเส้นเขาเป็นคนยังไงคะนิสัยเขาเป็นคนยังไง
วุ้นเหรอคะ คือจริงๆกับวุ้นเนี่ยรู้จักกันตั้งแต่สมัยเขาเป็น วี เจ นะคะ แล้วก็ช่วงนั้นก็ทำงานด้วยกันบ่อยๆอะค่ะ วุ้นก็เป็นคนน่ารักแล้วเป็นคนจริงใจกับเพื่อนๆมากๆ
เขาบอกว่าเขาทำงานเก็บเงินตัวเองแบบมานานมากพอเขามาเจอเรื่องนี้เขารู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมกับเขาเลย
ก็ต้องยอมรับว่าวันแรกที่มีข่าวออกมา แล้วแล้วข่าวมันไปเหมือนเหมือนโครมใส่เขาอะค่ะ แล้วก่อนหน้านั้นเขาก็เพิ่งมีอีกประเด็นหนึ่ง
อืม
ซึ่งเราก็ต้องมันเรากับเขาเหมือนกันอะเราเข้าวงการมา เราก็คือตั้งใจทำมาหากินนะคะ เพราะฉะนั้นอะไม่อยากให้ใครมานั่งแบบบอกว่าเฮ้ยเธอเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็แค่คนตั้งใจทำงาน เขาตั้งใจทำงานเท่านั้นเอง
อย่างกรณีนี้มันถูกชื่อมีอีกแล้ว อักษรย่อ อะไรอย่างเงี้ย ได๋คิดว่าเรื่องนี้มันจะจบลงยังไงบ้างอะคะ
มันมันมีหลายอักษรย่อแล้ว
เอาตรงๆ ไม่ได้อัปเดตข่าว
ค่ะ
ในในเชิงของข่าวในสื่อมวลชนอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ทราบว่ามันจะจบยังไง แต่ว่าก็ คนทำผิดก็ควรที่จะได้รับ เอ่อสิ่งที่เขาทำไปอะค่ะ
ผล
แล้วก็อืมบางที เรื่องของความรู้สึกมันก็ยากอะเนาะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะเปิดเผยเอง
กระจ่างเอง
เพราะว่ามันมันมันก็เหมือน
โอเค
เป็นคนใกล้ตัวพี่วุ้นเส้นด้วยเหมือนกันที่ถูกโยงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าแหม เรา เราเนาะชาวเน็ตเราก็ชอบใส่ใจอะ เพราะฉะนั้นน่ะมันก็เป็นเรื่องเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นเรื่องคนอื่นน่ะมันจะสนุกเสมอ แต่หากวันใดวันหนึ่งอะมันกลายมาเป็นเรื่องของคนที่พูดถึงเราอะมันจะไม่สนุกแล้วมันก็จะยิ้มไม่ออก เพราะฉะนั้นน่ะ เป็นกำลังใจให้กับคนที่อยู่ในข่าวที่ต้องเจอกับอะไรที่ตัวเอง ไม่คาดคิดมาก่อน
นี่คือเข้าประเด็นไอ้นั้นเรียกไม่เข้า
ไม่ถามเป็นถาม
อ่ะอย่างนี้ อันนี้ดีกว่า
อ่ะให้พี่แจ๊ค
สนิทขอไข่จริงไหมคะ
จริงไหมคะ
เอาใหม่เอาอีกที
คนในวงเวียนนี่มันมีขอไข่อะค่ะที่เขาแบบพัวพันกันนะคนนี้คนนี้
พี่ไดสนิทจริงไหม
คนนี้จริงไหม
อักษรย่อ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูอ่ะ
คือตอนนี้มันมีตัวอักษรย่อขอไข่เข้ามา
อักษรย่อ
ขอไข่มา
เพิ่ม
ว่า
ว่า
คนนี้
นอนหนู ว่าให้ให้นอนหนูยืมเงิน
คนนี้คนนี้ขออนุญาตนะคะพี่พี่สื่อมวลชน
วันนี้อ่ะพี่แจ๊คให้ดู พี่ไดดูก่อน
เธอไม่ต้องบอกเลยเปิด
คนนี้เขาบอกว่า
ฉันสนิทเหรอ
ใช่ พี่ไดไปยืนก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวหาให้เออ แบบมันพัวพัน
อันนี้เรา
ไม่ใช่หมอ
มิติใหม่อะไม่เคยเจอ
ก็ก็คือขอไข่นั่นแหละพี่ไดว่าแบบนู่นนี่นั่นแต่แบบเราพอจะเห็นข่าวหรือรู้ข่าวอะไรอย่างนี้ไหม
เป็นเพื่อนเขา
จากนอนหนูมาอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆนะคะ
จ้ะ
ทุกคนทราบดีว่าเราไม่ได้เป็นคนมีเพื่อนเยอะ
อืม
แต่ก็ก็รู้จักทุกคนแล้วก็หลายคนก็อาจจะถามว่า
อ๋อ เจอแล้วเจอแล้วค่ะ
อันไหนคะ
เจอแล้วอ่ะให้พี่แจ๊ค
คนนี้ค่ะ
อุ้ยเราเปิด ไอ จี มาเลยอะ
ไม่คนเนี้ยจริงไหมคะอะไรเงี้ยพอรู้เรื่องไหมอ่ะเท่าที่ตอบได้เลย
จริงไหม เท่าที่พี่ไดรู้และตอบได้
เอ่อ เอาเป็นว่าให้เจ้าตัวเขามาพูดเองดีกว่า เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของเราเราก็ไม่ควรที่จะไปยุ่งกับเขาอะค่ะแต่ว่าถ้าถามว่าอย่างวุ้นน่ะทำไมเราถึงแบบแชร์เพราะจริงๆก็เพิ่งเจอกันคืนก่อนที่วุ้นจะแชร์จะจะโพสอะค่ะก็เลย ก็เลยอยากจะช่วยให้กำลังใจเพื่อนว่า เอ้ยเราอยู่เคียงข้างนะ
อืมแล้วเราเราก็ไม่ได้ถามคนนี้เลยใช่ไหมคะว่าเรื่องมันเป็นยังไง
ไม่ได้ถาม
ไม่ได้ถามแต่ว่าเราพอรู้แล้วตกใจไหมคะว่ามันคนใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ย
คือเอาจริงๆไม่ แทบจะไม่รู้อะไรเลยค่ะ
อืม
แล้วก็ ถ้าจะได้ยินอะไรเขาก็คือคุยกัน
อืม
แต่ว่าเราอ่ะ ก็คือนั่งคุยกับ คุณฮิวโก้ ส่วนสาวๆเขาก็จะคุยกันเราก็เป็นคุยอัปเดตสารทุกข์สุขดิบกับคุณเล็กมากกว่า
ค่ะแต่ว่าก็ตัวตัวไหนไม่ได้ดอเด็กอะไรไม่มีเนาะไม่มี
ดอเด็ก
นอเด็ก
ไปเกี่ยวข้องอะไรกับการให้คนยืมตังค์
มีไหมเออ
เคยมีไหมคะ
มีให้ยืม
มีไหม
มี
ไหม
คะมีไหมคะ
ไหมคะถูกยืมบ้างไหมคะ
เรามีให้ยืมสี่ร้อยล้านไหม
ขอสักร้อยหนึ่งก่อนได้ไหม
<laughs>
คือไม่เมื่อก่อนนี้ยอมรับว่าเคยค่ะแต่ว่าพอ คือเจ็บจนชินนะคะ
อืม
ทุกครั้งที่คนมาขอยืมเงินก็คือจะมีมีเหตุเสมออะค่ะพ่อแม่ป่วยลูกต้องการค่าเทอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นมันเป็นเรื่องราวคลาสสิกที่ฟังจนแบบชินแล้วอะค่ะก็เลยช่วงหลังๆมานี้ถ้าใครขอยืมก็ไม่ให้ยืมถ้าจำเป็นจริงๆเรารู้สึกว่าเราให้เขาได้ในก้อนไหนเราให้เลย
อืม
แล้วไม่ต้องมายืมกันไม่ต้องมาคืนดีกว่า
คือจริงๆถูกการขอยืมจำนวนเงินมากสุดเท่าไหร่ยังไงบ้างคะ
เท่าไหร่พี่ได เป็นหกเจ็ดหลักไหมครับ
เจ็ดหลักค่ะ
อือหือ
เจ็ดก็เยอะแล้วนะแต่นี่เขาไปสิบเอ๊ะแปดเก้า
เยอะ
แปดเก้าหลัก
แล้วเจ็ดได้คืนไหมพี่ได
โหไม่เคยได้คืนเลยค่ะ
คือ วงการไหนคะ
อ่ะจับโป๊ะ จับโป๊ะนักธุรกิจปะคะ
วง อุ้ย
วงการนักธุรกิจหรืออะไรไฮโซ
เธอฟังนะเขารู้ทุกเรื่องแต่เขาทำเป็นแกล้งถาม
เออ
ถามพี่แจ็คดีกว่าขนาด
ไม่รู้ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้
เอาวงการอะไรพี่ไดนอกวงการไฮโซหรืออะไรยังไงไหมหรือ
เออ
ไม่ไม่ใช่ไฮโซค่ะเป็นมนุษย์ธรรมดาเลยค่ะก็ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรแค่แค่คุยกันรู้เรื่องค่ะแล้วก็
ธรรมดา
อืมน่าจะเข้าปีที่สิบห้าแล้วค่ะ
โอ้
โอ้โห
ฮะ พี่ได้สิบห้า
โอ้ยจริงเหรอ
สิบห้าปี
คบยังไงอ่ะเขายังอยู่อีกเหรอ เออมันคบได้นานมากเลยนะเก่งไงชื่นชม
ทำไมคบพี่ไดพี่ไดทำไมคบนานแล้วแบบข่าวอะไรมันไม่ได้ออกมาเลยหรือว่าเราไม่ได้ถามพี่ไดว่ามีแฟน
ชื่นชมออซัม
ไม่ได้ปิด
แล้วเราไม่ได้เคยถาม
แต่ว่าเราไม่ได้เป็นดาราไง
อุ้ยดาราค่ะ
เป็นค่ะเป็นดาราค่ะเราเป็นดารา
ดาราสิเธอ เธอเป็น
ดู
ค่ะ
ดารา
วิกิ
ไม่ใช่
สิ
ป่ะดูวิกิป่ะดารา
เธอ
ไม่คือเรา
เธอเป็นดาราชื่อดังด้วย
เราเป็นดาราเก่าเราเราไม่ได้เป็น
ไม่เก่าค่ะ
ไม่
แล้ว
มีงาน
ไม่
ก็ก็เลยไม่ได้คิดว่าใครจะมาสนใจอะไรก็ก็
เก่า สนค่ะสน
สนหรอ
สน
สน
เนี่ยตอนนี้เริ่ม
เธอแค่อยากดูหน้าเขา
เนี่ยตอนนี้เริ่มสนคุณผู้ชมยิ่งสนเลยตอนเนี้ย
อ่ะ เออ
หรออยากรู้หรอ
เออเขาบอกว่า
หล่อไหมหล่อไหม
หล่อไหม
หล่อที่สุดสำหรับเรา
โอ้โห สิบห้าสิบห้าปีปกปิดได้ยังไงคะลงโซเชียลโซ
จ้ะ เออทำไมอ่ะพี่ไหนเราเลย
เฮ้ยไม่ไม่เคยปกปิดเลยอะยอมรับตรงนี้กับพี่ๆน้องๆสื่อทุกคนว่า
เชียลบ้างไหมพี่ได ค่ะ
ในยุคที่ไดไดอาน่าเกิดมาในวงการบันเทิงยุคนั้นน่ะยอมรับว่าปิด
ควีนทอควีนทอ
อืม
ยุคแบบ อย่าไปพูดเลยเนาะ
ปาปารัสซี่อะไรพวกนั้น
มายุคก่อน
มี
โอ้ก่อนนั้น
อีก
ก่อนอีกเห
อีก
แหม
รอ
ทอควีนทอ
พวกเธอก็อยู่ยุคเดียว
เอ
เอ
กับเรา
อ
อ
ฉันทันยุคปาปาราซี
ก็ ตอนนั้นน่ะปิดแต่ตอนนี้ไม่ได้ปิดอะไรเลยก็คือใช้ชีวิตปกติเพียงแต่ว่าเราให้เกียรติเขาว่าคือ ถ้าวันไหนที่เรายังไม่ ไม่ได้เป็นสามีตีตรา
อืม
เราก็ให้ให้อิสรภาพเขาใน
แล้ว
ไม่พี่รู้
การที่จะ ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะคะไม่ไม่ถูก
ใช่ ใช่เหนื่อยเลย
สื่อมวลชนหรือว่าใครเพ่งเล็ง
อ๋อค่ะ
และในโซเชียลก็คือไม่ได้ ในโซเชียลโพสต์รูปหรืออะไรกันบ้างไม่โพสต์เลยคือตกลงกันอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ได้โพสต์ เปล่าเราให้เกียรติเขาค่ะเพราะว่าเข้าใจว่าเวลามันมีสปอตไลท์อยู่ตลอดเวลามันอาจจะไม่สบายใจแล้วก็ที่ผ่านมาเรามีข่าวตลอดด้วยก็
ค่ะ
เกรงใจเขาก็เลยไม่ดีกว่า
แล้วทางเขาล่ะคะมีการโพสต์ภาพพี่ไดคู่กันบ้างไหมอ๋อไม่มีด้วย
ไม่มี
เอาแล้ว
ไม่ต้องส่องนะคะเขาปิด
เออ
private
ไม่ไม่ต้องเปิดวาร์ปเลย
ไม่ต้องเปิดเขาเขาปิด private
แสดงว่าวันวันวันที่วันที่เราจะเปิดเขาก็ต้องพร้อมที่จะ
อ๋อเขาพร้อมค่ะให้ออกมาเลยไหม
เออ
ถ้าถ้าสมมติเขาอยู่ตรงนี้
<laughs> อ่า
อยากจะบอกอะไรเขาคะมีกล้องเยอะแยะเป็นพยาน
ถ้าสมมติเขาอยู่ตรงนี้อยากจะบอกอะไรเขาก็อยากจะบอกว่าขอบคุณนะเหมือนที่คุณแจ็คลีนถามอะค่ะว่าสิบห้าปียังอยู่อีกเหรอ
ใช่ค่ะ
เออ
เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าเราเป็นผู้หญิงที่ทำงานหนักมากๆที่สุดคนหนึ่งแล้วก็การที่จะ
อ๋อโอเค
เข้าใจคนอย่างเราก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณนะ
เออ
อ่า
สิบห้าปีจะมี anniversary กันที่ไหนยังไงไหมคะ
จริงไหม เออจะเปิดให้ได้เห็นอะไรกันไหมตาม
เอาเนี้ยแหละสองแล้วล่ะ
เออ
สื่อโซเชียลต่างๆพี่ไดโพสต์
เอางี้ไปปาร์ตี้กันไหมเดี๋ยวค่ะ
พี่ไดไปโพสต์หลังจากนี้เลยได้ไหม
อะไรนะ
โพสต์รูปอะไร
โพสรูป
ให้ได้เห็นกันบ้างประกอบข่าว
ถ้า
ถ้าอะไร
ท้อง
อ่า
แถลงเลย
อันเลิศ
ไม่ต้องรอลูกค้าเข้าด้วยฉันจัดแถลงเอง
หรอเออ
เข้าคลินิกเลยไปเลย
อะไรจ๊ะ
หาหมอเลย
อืม
ใช่ ไปด้วยกันนะ ก็ถึงบอกไงว่าส่งกำลังใจให้เราด้วยนะ เราต้องการกำลังใจเยอะๆค่ะ
อ
เพราะว่าถ้าถ้าอายุก็คือเกินไปแล้ว
ื ม
เกินไปแล้ว
จะเข้าคำถามที่อยากถามกันหรือยัง
อ่ะเข้าเลย
อ่า ต่อเลยค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
อะไรนะคะ
เชิญค่ะ
เห็นมีหลาย ๆ ท่านอยากถามคำถามอะไรไหมคะ เชิญได้เลยนะคะ
ออก ออกโรงปกป้องพี่วุ้นเส้น
ค่ะรู้สึกว่าเสียงกรี๊ดเด็กมันฮี
เออ
อืม
ลใจอะค่ะ
หรอ
ใช่
เราเป็นแปลกๆ
เออ
ไม่คือความมีความรู้สึกว่าแบบกรี๊ดเลยลูก มันคือแบบหนูได้ปล่อยพลังอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
หรอ
แล้วเราก็จะแบบไม่รู้ว่ารู้สึกมีความสุขเวลามีเด็ก ๆ อยู่อะค่ะ
แต่พี่ไดคิดว่าไหวใช่ไหมเพราะโลกจริงๆกับจินตนาการมันต่างกันนะ
น่าน่ะสิ
เออสองคนมันก็ไหวก่อนไหมล่ะพี่ไดเด็ก
ใช่มันเหนื่อยนะ ต้องนอนแบบเออล็อกเลยอ่ะเออ
เด็กนะพี่ไดสองคนคนเดียวก่อนนะ
งั้นเปลี่ยนแล้วเอาคนเดียวก็ได้
คนเดียวก่อน
อ่ะให้ท้องได้ก่อน
เออ
เออ
พี่ได
เธอให้กำลังใจฉันด้วยนะ
ค่ะ
ได้เธอฉันให้นะ
อย่าง plan ที่บอกว่าจะฝากไข่จริงๆมี plan ไว้ประมาณเมื่อไหร่ยังไงบ้างอะคะ
ก็มี plan ไว้แต่คืออยากตีตัวเองเหมือนกัน คือ พอ plan ปุ๊บ แล้วพองานมัน
ก็ไปเข้า
มาแล้วบางทีลูกค้าเขาจ้างเรามาเป็นสิบยี่สิบปีอะค่ะ
งานงาน
เราก็ไม่กล้าปฏิเสธ แต่ไอการที่เราไม่กล้าปฏิเสธอะเราก็ลืมคิดไปว่า ข้างในเราอะมันก็มันก็ตามวัยอะตามสภาพอะ
ไม่พอพอพี่ไดบอกว่าอยากมีลูกจริงๆมันมันน่าจะมีจุดที่แบบเรา mark ไว้ไหมว่าเฮ้ยอันเนี้ยเรายังยังฝืนรับนะแต่ว่าถ้าอายุเท่านี้เราจะแบบไม่ได้แล้วเราต้องหยุดละเพราะเดี๋ยวมันจะ
เริ่มละเริ่มแล้ว ไม่ได้แล้ว
หยุดรับงานน่ะเหรอ
แบบว่า
หรือหยุดรับเงิน
แบบเพื่อเพื่อ ไม่หยุดรับงานก่อนเพื่อแบบให้สุขภาพดีขึ้นในการไปดูแล
ก็ก็น่าจะเนี่ยค่ะ เร็วๆเนี้ยแหละค่ะ สองสามอาทิตย์หกสี่ห้าหกอาทิตย์นี้อะไรอย่างเงี้ย
หรอ
ใช่
อุ้ยว้าวมากเลย
เริ่มเริ่มเริ่มคนจุดประกายคือพี่ตู่ค่ะ คุณตู่ปิยวดีอะค่ะ พี่ตู่ก็มาบอก เสร็จแล้วก็ไปเจอเนี่ยแหละน้องโมเน่อะ
โอ้
น้องโมเน่กับน้องโซคือน่ารักมากน่ารักแบบ เป็นลมไปเลยอะ
คือคือเราถูกกับเด็กอยู่แล้วแบบว่า
รักเด็ก
รักเด็ก
ใช่
คือแบบใหม่เนาะคือไม่ต้องเปิดตัวแฟนแต่อยากมีลูกเลย
ใช่ก็เปิดตัวพร้อมกันเลย
ว้าว
ดีไหม
แบบใหม่แบบสับ
ใช่
เออ
อย่าลืมให้กำลังใจเรานะ
โอ้
ส่งส่งพลังใจให้ไข่เราด้วย
คือจริงๆจะมีจะมีการเปิดตัวแฟนก่อนเปิดตัว
โอ้
น้องไหมคะหรือยังไง
น่าน่าจะเปิดพร้อมกันเลยดีกว่า
อ๋อพร้อมกันเลย
แล้วแล้วพอบอกว่าอยากมีน้องคุณแม่ว่าไงบ้างคะอยากมีหลาน
โอ้โห เขาพูดทุกวันมาตลอด ตลอดตลอดอะค่ะ แต่ว่ามันติดอยู่ตรงที่ว่าตั้งแต่สมัยเด็กๆอะแม่จะคอยสอนเราตลอดว่าให้เราตั้งใจเรียน ไม่เคยสอนว่าให้เราตั้งใจมีสามี
เอาเราก็เรียนอย่างเดียวเลย
แล้วแบบแล้วเราเป็นคนเชื่อฟังพ่อแม่ แล้วพอเรามาแตะอายุหนึ่งอยู่ดีๆ แม่จะให้เราแบบ
มีลูกเลยไม่ได้
undo สิ่งที่เราเชื่อฟังเขาแล้วก็เลยก็เลยพูดกับแม่แม่แล้วแม่ให้หนูเรียนหนังสือทำไมอะถ้าแม่อยากให้หนูมีสามี
เออเออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็พยายามที่จะหาสมดุลให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้น
อย่างคุณแฟนก็ก็ความคิดเห็นเดียวกันเลย
แฟนเหรอคะ เออความคิดเห็นเขา
เอาหมู
เขาตามใจเราอ่ะ
อ่า
แสดงว่าเขาก็อยากมีน้อง
โอ้ยใครๆก็อยากมีอ่ะ
แต่ไม่ลาวงการนะพี่ไดอย่าลา
ไม่ลาไม่ลา
เออท้องก็ทำงานนะ
ต้องทำนะ พวกเธอช่วยฉันเลี้ยงลูกด้วยนะ
แต่เดี๋ยว ได้
ได
เออ
ได้เอามาสิ
้
โอ้ยลุ้นลุ้นลุ้นให้มีลูกนะ
โอ้ย
พี่ได
เออ
ขอบคุณนะ
หลายๆคนอยากรู้ว่าหวานใจเป็นคนในวงการอ
นิดนึง
อ๋อ
๋อคืองานนี้ไดไดอาน่าเนรมิตเองหมดเลยเหรอฮะ
เหมาเลยเหรอคะ
คือตอนแรก คุณหมอเขาติดต่อมาว่าช่วยมาเป็นพิธีกรให้หน่อย แล้วคุณหมอก็ปรึกษาว่าจะทำตรงนั้นตรงนี้ก็เลยบอกว่าได้ค่ะงั้นเดี๋ยวหนูช่วยก็ทำไปทำมาก็เลยทำซะทุกอย่างเลย
เออ ค่ะแสดงว่ารวยมากนะ
อืม
รวยมากเก็บเก็บเงินไว้ที่ไหนครับพี่ไดหา
พี่ไดตอนนี้
สถานการณ์เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี
เอาเหรอ
พอเราเราก็แบบมันเข้าหน้าหนาวแล้วอะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันสงสัยที่บ้านแอร์เสีย
อ๋อ
อืม
ชอบแหม
<laughs> ร้อนจังเลยอะ
ทำงานเหมือนคนแบบร้อนเงินนะคะ
เออ ร้อนเงินตลอดเลยพี่ได
<laughs> เราเก็บเอาไว้ก่อนไงคะ
เออ
เห็นเห็นโมเน่กับน้องโซแล้วรู้สึกอยากมีบุตรค่ะ
เออนั่นน่ะสิ
อืม
เผื่อว่าเรามีบุตรเราไม่ได้ทำงานเราก็เลยทำเก็บเอาไว้ก่อน
เออให้เขาทำ
เริ่มยังอ่ะ
เริ่มแล้วค่ะ
เริ่มแล้วไม่เป็นไรให้ชาวนำเข้าไปเขาบอกให้ชาวนำเข้าไปก่อน
อ่ะแล้วพี่ไดไม่คิดจะมีลูกอ่ะพี่ไดจะเปิดตัวแฟนแล้วเหรอวันนี้
อืมเขาอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้นะ
เออ
จริงหรือเปล่าคนไหน เออ
ไม่บอก
แต่เอาจริงไม่เคยถามพี่ไดเรื่องนี้เลยอ่ะ
ไม่เคยถามพี่ไดเรื่อง
อะไรไม่เคยถาม
เรื่องหัวใจไง
เออ
ถามตลอดเธอถามฉันมาสิบกว่าปีแล้วเขาก็คือเหมือนเดิม
เฉพาะพี่แจ๊คกะลินคนเดียวค่ะคนอื่นไม่รู้เลยค่ะ
เออคนเดียว
เอาจริงเหรอเอาแสดงว่าแสดงว่าพี่ๆทุกคนน้องๆเพิ่งเข้า
ใช่ก็ถาม ไปสามเดี่ยวกันไง
เอ
วงการ
ไปสามเดี่ยวกันไง
อ
ไม่แต่ว่าพี่ไดแบบคิดมีแผนแบบแต่งงานอะไรเงี้ยไหมคะแบบ
เออมีลูกมี
เราก็
อยากมีลูกเดี๋ยวนี้อ่ะ
อ๋อ
อืม
ไปเอาโซหมด
ตอนนี้เลย
อยากมีแบบอยากมีเดี๋ยวนี้อ่ะแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเราอ่ะมัวแต่โฟกัสกับงานใช่ป่ะคะ
เอาแล้ว
อืม
แล้วก็ ตอนนี้ก็อายุก็สี่สิบสี่
อืม
โอ้เห็นไหมโอ้โหเลยอ่ะ
มัน
เราก็แบบว่าพอพอเราก็ต้องยอมรับว่ามีปรึกษาคุณหมอ
มันยากแล้วมีลูก
อืม
แล้วคุณหมอก็ก็ ให้กำลังใจเราด้วยความเป็นจริงอะนะคะว่าปัจจุบันนี้ค่ะผู้หญิงเราเนี่ย เข้าสู่วัยทองกันเร็วมากยิ่งขึ้นอย่างคุณไดเองเนี่ยก็จะเหลือเวลาอีกไม่มาก <laughs> ก็ค่อนข้างที่จะเริ่มหมดอายุแล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเริ่มดูแลตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็รับงาน น้อยลงค่ะ
ใช่เหรอ
หรอหรอแต่พี่ไดคิว
อืม
เยอะจริงพี่ไดวิ่งวันหนึ่งโอ้
งานแน่นทุกวันนะ
ก็ก็ก็
โหเช้ายันดึก
ก็อย่างที่บอกค่ะว่าความต้องการในใจกับสถานะเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เศรษฐกิจ
อ่า
มันแบบ
เศรษฐกิจ
คือเอาพูดง่ายๆนะเงินก็อยากมีลูกก็อยากมีอะค่ะ
อ้าว
อืม
คืออยากมีทุกอย่างเลย
แต่มันต้องตั้งครรภ์ต้องแต่งงาน
เออมันต้องมีนะ
ต้องตั้งครรภ์ก่อน
พี่ไดได้ไปฝากไข่หรืออะไรไว้อย่างนี้ไหมครับหรือว่า
อยากจะ ก็นี่ไงไปปรึกษาคุณหมอแล้วคุณหมอแล้วคือเพิ่งนึกได้อะค่ะแล้วคือมันต้อง
ก่อนแต่งงาน
มันต้องเคลียร์งาน
เออ
เพื่อที่จะทำหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นก็ก็ถ้ามีช่วงไหนที่หายหายไป หรือว่าอยู่ดีๆแบบเฮ้ยทำไมท้องป่อง
นั่นแหละ
อืม
ไม่ไม่ได้แบบไม่ได้ท้องก่อนแต่งนะคะ
อุ้ย โอเค
ตั้งใจจะท้อง
อ๋อ
อืม
โอเคแสดงว่ามีแผน
แต่ท้องด้วยวิทยาศาสตร์
อ๋อ
อ๋อ
อืม
แล้วงั้นนี่อยากมีลูกแฝดเลยไหมคะ
เห็นหมด
เอาพูดจริงๆป่ะเราอยากมีสี่คนน่ะ
พร้อมกัน
อ่า
พร้อมกันชอบแบบ